อามีลูกค้าถามว่า เฮ้ย ลูกค้าจอง หกสิบ เครื่องอะของเข้ารถ Store หกสิบ เครื่องเลยเหรอ ไม่ใช่นะคะ ของไม่ได้เข้ารถวันเดียว หกสิบ เครื่องนะคะ หกสิบ เครื่องเนี่ยก็ได้มีการคุยกับลูกค้าแล้วว่าใครได้ล็อตที่หนึ่งล็อตที่สองล็อตที่สามคือมันไม่สามารถไม่มีใครสามารถทำได้อยู่แล้ว ยกเว้นคุณจะไปซื้อเครื่องที่ถูกบวกถูกบวกคืออะไร เช่น คุณไปซื้อเครื่องที่แบบว่าเขาแบบบวกกัน หนึ่งพัน สองพัน สามพัน แบบบวกจากราคาเครื่องอาจจะหาได้นะคะ แต่ของรถคือเป็นราคาศูนย์เลย สามารถเข้าตุ้มเดียววันละ หกสิบ เครื่องได้นะคะ วันแรกๆเนี่ยในทุกปีรถก็จะได้เพิ่มขึ้นขึ้นทุกปีเนาะแต่จริงๆแล้วคือมันต้องบอกเผื่อไม่งั้นลูกค้าจะมีความหวังว่าเฮ้ยฉันจะต้องได้ สิบเก้า กันยายนหมดไม่ใช่นะคะ บางคนจองกับรถตั้งแต่เมษายนแล้วนะคะรถก็พยายามทำทุกอย่างให้ดีที่สุดรถอยากให้ลูกค้าอยากให้ได้เร็วที่สุดอยู่แล้ว พี่ก็พอใจรถก็ดีใจนะคะไหลเป็นต้นไปก็วันที่เท่านั้นเป็นต้นไปเลยนะคะ สินค้าบางตัวมันวางขายที่ สิบเก้า แต่มันไม่ได้มาตั้งที่รถเลยวันที่ สิบเก้า นะคะก็ก็จะมีแค่ชุดแรกเท่านั้นนะคะ ชุดสอง ชุดสามก็ยี่เอ่อยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า จนถึงสิ้นเดือนประมาณนี้นะคะ แต่ทุกอย่าง perfect แน่นอน